สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ผักชายานะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เวียดนามแท้นะครับ ตรงตามสายพันธุ์ของต้นฉบับประเทศเม็กซิโกนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าผักชายานะครับ ไม่ใช่ผักชายานะครับ ผักชายา C H A Y A นะครับ เขามาจากเม็กซิโกนะครับเขาเข้าไทยได้เนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าทหารเม็กซิกันเนี่ยนะครับเขามารบที่เวียดนามสมัยสงครามเวียดนามนะครับเขาเอามาปลูกในเวียดนามนะครับนี่เราไปดั้นด้นมาจากเวียดนามนะครับเนื่องจากว่ายังคง ดี เอ็น เอ สายพันธุ์แท้อยู่นะอันนี้เขาไปปลูกนะครับไปปลูกเพื่อที่จะมาแปรรูปแบบนี้นะครับเป็นชานะครับแล้วก็เป็นผงผักเป็นผักอบแห้งนะครับท่านใดที่ ต้องการนะครับให้เราผลิตก็ติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ เรารับผลิตแปรรูปแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับอ่าสนใจผลิตภัณฑ์แบบไหนบอกได้เลย ส่วนตัวนี้นะครับนี่ฮะก็จะเป็นชมรมมังสวิรัติเอ่อนะครับแล้วเขาไปทำก๋วยเตี๋ยวไปทำราเมงไปทำอะไรสูตรเฉพาะพิเศษนะครับเอาไปทำน้ำพริกเอาไปทำอะไรนะนะฮะเราก็ผลิตส่งเขานะครับอ่าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองโดยที่ ไม่ต้องตั้งโรงงานไม่ต้องอะไรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาวนะฮะกัมพูชาพม่า นะครับเมียนมานะฮะเวียดนามเราไปส่งหมดนะครับโอเคนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ผักชายาสายพันธุ์เวียดนามนะครับซึ่งยังคงคุณลักษณะ ดี เอ็น เอ ของ ประเทศเม็กซิโกที่เป็นต้นตำรับนะครับคือใบสามแฉกนะครับแล้วก็ปลูกแล้วก็มีดอกนะครับส่วนตัวนี้เราก็นำมาแปรรูปนะครับเป็นแบบอบแห้งนะครับหอมมากนะครับตัวนี้สะดวกนะครับใครอยู่เมืองไม่มีที่ปลูกเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับหุงรวมกับข้าวอร่อยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชาใครสนใจนะครับทำแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยฮะก็จ้างเราได้นะครับศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่นะครับเรา ยินดีรับผลิตให้กับท่านนะครับเป็นยี่ห้อของท่านเองนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรโอเคนะครับใครปลูกสายพันธุ์ของเราก็เด็ดกิ่งพันธุ์มาขายได้นะครับเด็ดใบมาขายได้นะฮะโอเคนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาส่งสินค้า ตัวอย่างนะครับให้กับเพื่อนในเฟซนะครับคุณโกวิทนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าตัวชาแช่นะครับ แช่ได้ร้อนเย็นนะครับตัวนี้สกัดเย็นได้ดื่มร้อนได้นะครับสินค้าโอท็อป ชาตัวนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยเขาก็จะมีโปรตีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นเขามีธาตุเหล็ก นะครับมากกว่าผักขมสองเท่าทีเดียวเชียวช่วยลดการติดเชื้อได้นะครับมีแคลเซียมสูง นะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับของวิสาหกิจชุมชนผักชายาเวียดนามของเรา ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นผักอบแห้งนะครับใช้ต้มดื่มใช้ทำอาหารนะครับ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ผมเนี่ยจะได้กลิ่นว่ามันหอมมากหอมแบบโอวัลตินนะฮะมอลต์สกัด นะครับคุณสมบัติของเขาก็สามารถต้มดื่มแล้วก็ทำอาหารได้นะครับตัวนี้ใช้ต้มดื่มทำอาหารได้ นะดูนะฮะใช้ต้มดื่มใช้ทำอาหารได้ นะครับทานแทนเนื้อสัตว์ได้นะครับใช้ใช้ใส่ต้มจืดนะเต้าหู้เนี่ยโอ้โหอร่อย นะครับอร่อยกว่ากว่ากว่าสาหร่ายอีกนะฮะหรือจะเอาไปผัดกับหมูสับใส่ไข่ ทานกับข้าวต้มอร่อยหรือเมนูง่ายที่สุดก็คือนำไปหุงกับข้าวสวยนะฮะ นะฮะเสียบปลั๊กได้เลยนะฮะอ่ะ โอเคนะครับใครสนใจติดต่อได้นะฮะขอบคุณคุณโกวิทมากนะครับที่รีวิวให้นะฮะ สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดส่งสินค้านะครับเป็นผักชายาแปรรูปนะฮะมีทั้งแบบนะเอ่อ เนื้อผักหยาบนะครับนำไปทำอาหารตัวนี้หอมมากแล้วก็เก็บได้นานเป็นปีนะครับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แบบผง นะฮะแบบผงมัทฉะนะฮะ ใช้ทำเป็นน้ำคลอโรฟิลได้นะครับหรือ ชงกับนมดื่มได้นะครับตัวนี้ หอมอร่อยมากนะครับนี่จะเป็นผงไว้ใช้โรยอาหารได้ข้าวหวานทุกชนิดนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชาแช่ดื่มนะดื่มน้ำใครสนใจนะครับอยากแปรรูป นะครับปลูกไว้เนี่ยก็ส่งมาให้เราแปรรูปได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ นะหรือมีใบก็ส่งมาให้ เราได้นะครับเรารับซื้อนะฮะ ดูนะฮะสรรพคุณของเขาก็ใช้ต้มดื่มใช้ทำอาหารได้นะครับทานแทนเนื้อสัตว์ได้นะฮะใช้แทนสาหร่ายก็ได้ โอเคนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านนะครับนี่มะเขือเทศพื้นบ้านหวานๆก็ได้กินกะเพราป่าพริกถั่วนะใครสนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้นะครับโอเคนะฮะขอบคุณมากครับ